สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 30 นะครับผม สำหรับวันที่ 30 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 0 วิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับผม สำหรับ 0 ไม่มานะครับผม 7 ไม่มานะครับผมมาเฉพาะ 6 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 681994 นะครับผม 68 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผมแอดมินก็เจาะให้อยู่นะครับผมสำหรับ 68 แล้วก็ 19 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 994 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผม ทางสปป.ลาวนะครับผมหรือว่าที่เอาเกณฑ์ล่างคือ 68 นะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 2 นะครับผม สำหรับวันที่ 2 เลขในตารางนะครับผมจะมี 681 425 นะครับผม แอดมินก็จะ เด่นอยู่ที่ 4 นะครับผม วิ่งรูด 1 กับ 6 สำหรับ 4 นะครับผม 41 42 43 แล้วก็ 48 นะครับผม สำหรับ 1 12 มี15 17 แล้วก็18นะครับผม สำหรับ6มี61 62 67แล้วก็69นะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผม47 13แล้วก็65นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี44 11แล้วก็66สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมคือ825นะครับผม1คู่นะครับผม548 469 917 และก็416นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่2นะครับผม ธันวาคม 2565 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่4นะครับผมเม็ดเดียวคือ4นะครับผม ชอบค่อยตามนะครับผม วิ่งรูด1กับ6นะครับผม สำหรับ4นะครับผมมี41นะครับผม48สำหรับ42ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ1 12 18 15ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ6 67 69 61ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับชุดกันมี47 13และก็65นะครับผม เบิ้ล44 66สำหรับ3ตัวนะครับผม825นะครับผม548และก็416นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ